โอ้ยแอมแปร์คะโอ้ยขอโทษด้วยมาช้า เป็นไงหรอ อ้าว ทำไมทำหน้าไม่สบายแบบนี้คะ ไม่สบายหรอ
สบายดีค่ะ
เอ้า แล้วทำไมทำหน้าแบบมีปัญหาหนักอกหนักใจอะไรขนาดนั้นนะคะ
ก็เนี่ยแหละปัญหาน้องแพร
ทำไมคะ
คือหนังสือพวกเนี้ย คือต้องบอกก่อนนะว่าแอมแปร์เนี่ยเป็นคนสวยแล้วก็มีความรู้มาก ดังนั้นเนี่ยเวลาว่างก็อ่านหนังสือไง
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยหนังสือมันเยอะมาก ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เบื่อแล้วโอ้ยปัญหาเนี่ยน้องแพร
อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคนสวยที่ไม่สร้างสรรค์เหมือนแพรเลย คือแพรสวยและสร้างสรรค์มาก จัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ง่ายมาก ถ้าแอมแปร์รู้วิธีนะ แอมแปร์จะต้องอึ้ง อ่ะ อึ้ง อึ้งขนาดนี้เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าจะทำยังไง ไป ไปยัง ไปเลย ไป ไปเลย ไป
We'll walk around pretending us all grown up. Hey, it's
นี่เลยค่ะแอมแปร์เขากำลังสร้างสรรค์ผลงานกันอยู่เลย
ค่ะ อืม
และนี่เลยนะคะที่ยืนหัวโต๊ะของเราในวันนี้นะคะ
อืม ค่ะ
นั่นก็คือพี่เปรมวดีนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะไปเป็นผู้ให้ความรู้กับเราในเรื่องของการทำลูกปัดรีไซเคิลนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นอกจากพี่เปรมวดีแล้วก็ยังมีน้องๆนี่
อ่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ฟังแบบตอนแรกคิดว่าเอ๊ะ
ค่ะ
กระดาษที่เหลือใช้จะมาทำเป็นลูกปัดได้ยังไงเออ
ลูกปัดยังไง เออ อ่า
อธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ก็เอ่อกระดาษก็คือเราจะเลือกกระดาษอาร์ตมันนะคะก็คือจะเป็นพวกกระดาษนิตยสาร
ค่ะ
ค่ะ
พวกเอ่อโบชัวอะไรต่างๆซึ่งที่เรามองคิดว่าเออมันไม่มีค่าแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราสามารถที่จะใส่ไอเดียเติมแต่งของเราลงเข้าลงไปเพื่อที่จะให้เขาเกิดมูลค่าจากนั้นเราก็เอามาตัดให้มันเป็นรูป
เป็น
สามเหลี่ยม
ริ้วยาว
เป็นนิ้วยาวแบบนี้ค่ะ
สามเหลี่ยมแบบนี้
ค่ะ
ความยาวก็เท่ากับหน้ากระดาษที่เขาที่เรามีอยู่เราก็ใช้ไม้
อ่ะ
ตะเกียบที่เหลาแล้วก็เอา
อืม
ค่ะ
กระดาษมาซ้อนกันสองชิ้นสำหรับเม็ด
ค่ะ
เม็ดขนาดเล็กๆนะคะความหนาความ
ค่ะ
ใหญ่อย่างเงี้ยเราก็
อืม
ค่ะ
ต้องใช้เพิ่มกระดาษขึ้นไปอีกเพื่อที่จะให้ได้ขนาดหนาขึ้นไปอีกแต่ความยากมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกพอเสร็จแล้วเราก็ทำให้เขาเป็นรูปเจดีย์แล้วก็ดันข้าง
อ๋อ
อื
อ๋อ คือมันปรับรูปได้อยู่
ม
ใช่ปรับรูป
แล้ว
ค่ะอยู่ที่การปรับรูปเอา
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ฟังอย่างเดียวไม่ได้ค่ะแอมแปร์ค่ะ
ค่ะ
ต้องลงมือทำด้วย เพราะว่าเขาบอกว่ากว่าที่จะมาเป็นอย่างนี้ได้เนี่ย
เริ่ม
อ่ะ
มีหลายขั้นตอนมาก
โอ้โห
แต่ในวันนี้เราคือเรายกมาให้เห็นกันง่ายๆก่อนละกันว่าทำยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะแพร
ค่ะ
ค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ
อืมอย่างแรกเลยค่ะ
เริ่ม
We'll walk around pretending I'm all grown up.
อย่างนี้เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราจะขั้นตอนต่อไปทำยังไงคะ
ค่ะ
ตัวเนี้ยหลัง
ค่ะ
ค่ะ
จากนั้นเราก็จะเอาไปชุบกับแลกเกอร์หรือน้ำยาวานิช
อืม
อืม
พร้อมยังคะแอมแปร์
นี่พร้อมแล้วค่ะ
เอาเข้าปากค่ะ
ค่ะว้ายไม่ใช่
บ้าเหรอ อ่า หลังจากที่เราได้ลูกปัดอย่างนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไป
อืม
แล้วก็จะมาร้อยนะคะ
อ่า ค่ะ
Well, can you tell me why you're so stuck up? When you act like you're so down, does paranoia come around and seize your mind now?
นี่ ใช่ค่ะ
Roll your eyes.
ก็ถือว่าได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ
ใช่เพราะว่าการการที่เราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อะ
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยเราได้ของสวยๆใส่เองแล้วก็
สร้างรายได้ได้ด้วย
สร้างราย รายได้ได้ด้วยแล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ด้วย
ค่ะ อ๋อ คือลดภาวะโลกร้อนนี่เป็นเพราะว่า คือเหมือนนำกระดาษที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยนำกลับมาใช้ใหม่
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลดการตัดต้นไม้ทำลายป่า
อืม นี
นะคะกระดาษเนี่ยทั้งพวกของเหลือใช้ต่างๆถ้าเรามองว่าเป็นขยะ
่ ค่ะ อืม
มันก็จะเป็นขยะแต่ถ้าเรามองว่าอันนั้นไม่ใช่ขยะนั้นคือเงินนั้นคือ
อืม ค่ะ
สิ่งที่สามารถที่จะเอามาสร้างสรรค์ให้มันเป็นมูลค่าเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันได้หลายอย่าง
เย
นี้
เสร็จแล้วนะคะ
่
หลังจากที่เราใช้เวลาทำกันมานานพอสมควร <laughs> อ่ะทุกคน
ค่ะ ถูกต้องนะตะวันตกดินละ
โชว์ผลงานกันเลยนี่นะคะ
นี่
อืม สวยงามกันทุกคน
ค่ะ
แต่ว่ามีข้อสงสัยเล็กน้อยค่ะแปรค่ะ
อืม
พี่เปรมค่ะ
ค่ะ
กระดาษที่เราใช้เนี่ยคือใช้ได้ทุกประเภทเลยไหมคะ
อืม
ถ้าทำเป็นลูกปัด
ค่ะ
ใช้ได้กระดาษอาร์ตมันอย่างเดียวค่ะ
อืม
อืมนอกจากที่แบบว่าเป็นกำไลข้อมือแล้วค่ะแพรนะคะ
ค่ะ
ก็ยังจะมีสร้อยนะคะ หรือว่ายังสามารถนำมาทำนี่
ค่ะ
อันนี้นะคะ เป็นเข็มขัดก็ได้
โอ้โห
นะคะแล้วคือพี่เปรมเนี่ยบอกว่านอกจากนี้เนี่ยคือสามารถทำเป็นทั้งกระเป๋านะคะ แล้วก็ของตั้งโชว์ได้อีกด้วย
ค่ะ อื้อหือสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆเลยนะคะ
ค่ะ
ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญค่ะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองรวมไปถึงชุมชนได้อีกด้วยนะคะ
อืม ถูกต้องค่ะแพร
โอ้โห วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะพี่เปรมวดีนะคะ
ค่ะ
ที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะ
สำหรับช่วงหน้านะคะ คุณหมอสติเฟื่องรอแนะนำหนังสือดีๆในช่วง
Book Therapy ค่ะ ช่วงหน้าค่ะ
คุณหมอครับ
หืม
คุณหมอครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณหมอครับ
สวัสดีครับ คนไข้ครับ วันนี้มีอะไรให้ช่วยครับ
คือผมเนี่ยมีความเครียด ความโลภอยากได้นู่น
อืม
อยากได้นี่
โอ้
ซึ่งตอนนี้
อืม
ผมได้หาหนังสือธรรมะมาอ่าน
อืมอืมอืม
หวังจะพึ่งทางธรรมครับเผื่อชีวิตผมเนี่ยจะดีขึ้น
ครับ โอ้ยก็ดีนะสิครับ พึ่งธรรมะทำให้จิตใจปลอดโปร่งโล่งสบายไม่ดีเหรอครับคุณคนไข้
มันไม่ใช่อย่างที่หมอคิดครับ
อ้าวทำไมฮะ
เวลาผมอ่านเนี่ย
อืม
ยิ่งเครียด ยิ่งอ่าน
ฮะ
ยิ่งเครียด
ฮะฮะ
ยิ่งอ่าน ยิ่งเครียด
ฮะ พอแล้วครับคุณคนไข้ครับ ความเครียดจากตัวคนไข้มันสื่อมาถึงหมอหมดแล้วครับเนี่ยใจเย็นๆครับคุณคนไข้ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวคุณหมอจะแนะนำหนังสือเล่มนี้แล้วกันครับ ได้เลย หนังสือเล่มนี้คุณคนไข้
โอ้โห ธรรมะอธรรมของปิยาวัชระสวัสดิ์
ใช่แล้วครับคุณคนไข้ หนังสือเล่มนี้เขามองธรรมะในมุมมองของคนรุ่นใหม่ ที่สื่อสารกับคนรุ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีวิธีการเล่าแบบทันสมัย เหมาะกับวัยรุ่นอย่างคุณคนไข้อย่างแน่นอน
แล้วมันจะช่วยให้ผมหายเครียดได้เหรอครับ
ได้สิครับคุณคนไข้คุณคนไข้ลองเปิดอ่านดูนะครับ อ่านปุ๊บความเครียดต่างๆ มันจะลดน้อยถอยลงไป และที่สำคัญเรื่องความโลภของคุณคนไข้นี่นะรับรองว่าหายหมดเกลี้ยงเลย
โอ้คุณหมอขอบคุณมากเลยครับคุณหมอ
อืม ไม่เป็นไรครับคุณคนไข้รับรองว่ารีบเอากลับไปอ่านนะฮะไม่งั้นความเครียดของคนไข้จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นให้มันลดลงตามหนังสือนี้แล้วกันนะครับ
ครับ
ธรรมะง่ายๆที่คนรุ่นใหม่เข้าใจ ธรรมะอะธรรมอีกหนึ่งหนังสือดีๆที่คุณหมอแนะนำในวันนี้ครับ
คำถามประจำสัปดาห์ของเราในวันนี้ถามว่า ผลงานของปฤษดาป้อมคำมีชื่อว่าอะไร ทราบคำตอบแล้วรีบพิมพ์ เอส เอ็ม เอส คำตอบที่ถูกต้อง พิมพ์ TK หนึ่ง เว้นวรรค Audio Game พิมพ์ TK สอง เว้นวรรค Audition Game แล้วส่งมาที่ สี่แปดสี่เก้าสามสามสาม ท่านแรกที่ตอบถูกต้องจะได้รับ ยู เอส บี Port ส่วนท่านที่ สอง สาม สี่ และ ห้า จะได้รับสมุดบันทึกรักการอ่าน รายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ที่แล้ว
Don't wanna hurt you. Try not to mess with your feelings.